นี่บอกบอกเอ้ยมาแล้ว ว้ายถึงแล้วครับท่านผู้ชม ว้ายครับผมนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมนะครับตามนั้นครับผม
โอ้
ได้พ่อใช่แล้วพ่อเก็บพ่อเปิดไฟหน่อย
ยมาแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยเปิดไฟกันเด้อ
เอาของมา เอาของมานะโอ้เอาโอเคไป มาครับท่านผู้ชม
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยดอนปูตา
นะครับกับศาลดอนปูตานะกว่ามา
ไป
นี่ครับกับศาลดอนปูตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม
นะครับถึงแล้วนะครับผมนะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงแล้ว
งวดที่แล้วมาตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะ
ศาลดอนปูตาครับมาขอโชคลาภในงวดของวันที่สองพฤษภาคม
อ่าที่เห็นเป็นเลข
ปีสองพันห้าร้อย
เลขไส้เทียนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้านะครับ
ขอต้องรอกัน
แล้วก็เลข ซี เอ็ม ซี ได้มาอะไรพ่อ
เลขที่
เก้าเจ็ดเก้า
หมดแล้วเดียวเลขเก่า
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเหมือนเก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าเจ็ดเก้า
แม่น
นะครับท่านผู้ชมเอ้ยขนลุกนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เจ็ดเก่า
กับศาลดอนปูตานะครับผมนะ
ถือว่าปู
สำรวจข้างบนก่อนนะ
ว่าให้เขาคักเขาแน่สามตัวแล้วครับแล้วเลขใส่เทียนครับท่านผู้ชมเลขใส่เทียนหมดที่แล้ว
อ่า เก้าหนึ่งครับผม
เจ็ดเก่า
มา มาหน่อยกวนเขา
ไปวันนี้มาขอกันตอนนี้น้องอาร์มมาดี
เอาเรื่องนี้หน่อยกวน สวัสดีครับผมหน่อยกวนไป
โอ้มาขอให้ท่านผู้ชมอีกแล้วน้องอาร์ม
แมน ไป
เลขเซียมซี่เลยเขาคักเขาแน่แท้
แมนแมนแมนเข่าอีหลีเก้าเก้าเจ็ดเก้าหรือเก้าหนึ่งเก้าเพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าตัวเดียวกัน
แมนเจ็ดกับ
ก็สามตัวตัวกัน
มาแมนเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อ๋อเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
แมนถูกต้องครับผมท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมเลย ปูว่าไห้คักไห้เนี่ยเราก็เลขใส่เทียนเนี่ยน้องอาร์มลืม
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเดียวกัน
โอ้โห
เห็นคักๆเลย
ขอบคุณครับท่านผู้ชมเห็นกันครับ
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไหวก่อนนะคนนะ
แมนจุดถูกจุดเทียนไหวกันครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวขอไหวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะที่เห็นเห็นกันนะเห็นจะประมาณนี้นะ เออ
มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย
มาท่านผู้ชมโอเคครับ นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม
อากาศดีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้
ว่า ว่าต้องมาเอาขนลุก
เทั้งขนลุกเทั้งอากาศดีเทั้งอากาศเย็นท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมจอดมอไซค์กับน้องอาม
นี่ แมน ครับ
อยู่ดีก็มีลมมาแล้วก็ใบไม้ปลิวตกลงมา
แมน
กระจายลงมาเลยไหม
แมนอยู่แมนอยู่
ผมถ่ายพอท่านท่านผู้ชมอยากถ่ายท่านผู้ชมได้เบิ่งนำแต่ว่ามาจุดธูปเทียนไหว้ก่อนท่านผู้ชม
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยขนลุกขนลุกขนลุกเดี๋ยวก่อนนวดหนามันซ่าก่อน
ดอนปู่ตานี่
เฮ้ย นวดหนา
เล่าศักดิ์สิทธิ์คักอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย
งวดที่แล้วเนี่ยเลขไส้เทียนนะครับทั้งเลขไส้เทียน
ศักดิ์สิทธิ์ ครับ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เต็มเต็ม
เต็มเต็มแล้วก็เลข ซี เอ็ม ซี ได้มาเก้าเจ็ดเก้าเหมือนคล้ายๆแบบว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็เลยกลายเป็นเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เข้ามาสามตัว
เลขทูบเด้หนึ่งหกสาม
เลขทูปหนึ่งหกสามหรือเจ็ดหกสามหนึ่งหกกับเก้าตัวเดียวกัน
โอ
นะครับถือว่าปู้ให้เขามาสามอย่าง
้ ให้สามอย่างเลย
แมนติดต้อง
งวดที่แล้วให้สามอย่างเลยท่านผู้ชม
แมนครับผมท่านผู้ชม
ศาลดอนปู่ตานี่ศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะ
เดี๋ยวงวดนี้มาขอกันนะครับของงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อนะครับผมเนาะโอ้ยหลังก่อยโอ้ยปวดหลังนะควร
ครับ ครับ อืม
ท่านผู้ชมแถวนี้มีใครเป็นหมอนวดบ้างเนี่ยนวดหลังไอ้ก่อยเนี่ยอืมเริ่มสีแล้วแม่งนะควรดูทางขวาเนี่ยเป็นหกเสียวๆจากหน่อยดิ
แม่นดอกอีหยังหล่นซื่อๆดอก
เมนมาแล้วนะกวน
หึ
เจอหลายเที่ยวดิ
แต่ว่าเวลาก่อนจะจุดธูปไหว้ปู่ก็บ่รู้ว่ามีเสียงหยังมาเด้ท่านผู้ชม
เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเด็กกระบวยนั่นเด็กกระบวยจับน้ำเดี๋ยวเห็นกันหมดที่เหลือแปดเก้าศูนย์นะบ่แน่เด้
อืม
บ่แน่บ่แน่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปดู
เอากระบวยอยู่ไสคือบ่เห็น
กับบ่หูเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เออเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนมา
อีกแล้วนะกวนข่อยบ่เห็นหยังเลยเด้นี่หยังมันรวมมันนะกวนก็ล็อกก็แลกก็จังแบบเก่าแหม
น้องอามธูป
เฮ้ยนะกวนขนลุกเลยบัดนี้
อากาศเงียบลมบ่มีเลยนิ่งเลยแต่ว่าแปลกนะตอนจอดมอไซค์ท่านผู้ชมลมมาใบไม้ปลิวลงมา
เดี๋ยววันนี้
ขนลุกเว้าแล้วยังขนลุกเลยครับท่านผู้ชมนี่
จุดธูป นะครับจุดธูปจะให้คุณพ่อทองแหล่พ่อทองหล่อเรานี่แหละในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผ้าลูกผ้าหลานว่าขอปูนะครับใหญ่ผ้าตานุ่มอามผ้าวาอะไรเถอะร่องไหนเพื่อนเบาเบิงนะครับอ่าให้พ่อทองแหล่พาพูดพาหยังเออว่าเนี่ยเด้ปูเพิ่นที่อยากที่เนาะนะคนนะ
อืมแม่น
กับพ่อทองหล่ออืมจุดธูปไหว้ขอพรบอกกล่าวบอกโชคเด้อท่านผู้ชมเด้อขอโชคขอลาภเพิ่นกับดอนปูตาเนี่ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อท่านผู้ชมเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมนะอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันผมจะพูดไว้ทุกคลิปแหละนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละศาลแต่ละสถานที่นะครับเพราะว่าเรามาขอศาลตรงนี้มาขอปู่ตรงนี้ผมเคารพสถานที่นะไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มามาอย่างงู้นอย่างนี้เคารพทุกศาลทุกสถานที่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะอ่าเพราะว่ามาขอโชคเพิ่นนะครับผมนะ เงียบ มิดอิงติ้ง
เงียบสนิทครับ บอกเลยว่าเงียบสนิท เงียบคักอีหลีมื้อนี้
ใช่ไหม
เอาก็ขึ้นเนาะ
ไม่ไม่ถ้าเงียบสนิทใช่ไหม เอาแล้วถ้าสนิทเขาเขามีเพื่อนไหม สนิท
บ่ บ่มีแล้ว
เอาก็เพื่อนเขาที่จรัญไง
<laughs>
จรัญสนิทวงศ์
อ๋อ โอ้ สมัยครับ
เฮ้ย
จรัญสนิทวงศ์
เฮ้ยท่านผู้ชมคอยพ่อที่เรียนมุกตลกเนี่ยนี่บ่ได้เลยเลยนี่ได้ยินเสียงข้างๆอยู่เลยเด้นี่ ค่อยได้ยินเสียงข้างๆอยู่เรื่อยนะ
มา มา มาคารวะเพิ่น
อืมไม่เป็นหรอกท่านผู้ชม อาจจะเป็นเสียงตุ๊กแกพวก กบหรือเปล่าคนเขียดหรือเปล่ามีเขียดป่ะ
ตุ๊กก๊อกแก๊ก ๆแม่น โอ้ คล้าย คล้าย ๆ คางคกเต้นตำถ้วยป๊องแป๊งป๊องแป๊ง
โอ้ที่ โอ้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งว่ามีบ่
ไม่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 เพราะว่าช่วงนั้นเขาเห็นอยู่เนาะเห็นเห็นเขียนถ่ายอยู่เนาะ
แม่น ๆๆ ๆ เต้นตำป๊อกแป๊ก
อืม
มันเต้นบ่ออกครับท่านผู้ชม
มา เพราะว่าอยาก
ครับพ่อบอกกล่าว
ขนลุกนะควรบอกบ่ออก
เอา
อืม
ขนลุกไปหมดแล้ว
แต่ว่าขนลุกอีหลีครับมื้อนี้
พยายามบ่บ่ยานไหม
อะ
เอาตั้งสติ ตั้งสติไอ้ พร้อมไปมื้อนี้พอท่องรอนุ่มอามคนเดิม
ครับ
ช่องอำพลชาแนล กับ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ขณะนี้
ครับผม
อันนี้ตั้งสติสื่อสารกับปูเด้อสารปูตานี่ เอฟ ซี ทั้งหลายให้ เออให้เอากิจสื่อสารกับเพิ่น เออห้าเทียเฮาเออนอนหลับฝันดี เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ปูตานี่ บ่แม่นธรรมดามาหาใดเพิ่นบ่เคยพลาดเพิ่นให้ประจำให้นุ่มอามนี่ล่ะที่ว่าพา เอฟ ซี มาขอนี่ล่ะปู่เอ้ยจะแม่นทุกข์จะแม่นยากผู้เพิ่นหาเช้ากินค่ำหาแรงกินแรงเด้อลูกมาขอโชคขอลาภ
อืม
จากปู่ ศาลปู่ตา ที่เบิ่งดูแลคนที่บ่มีอันจะกินซอยเหลือ สาธุลูกมาขอโชคขอลาภ
ช่วยเหลือผู้ที่
ขอให้ตรงๆ
บ่มี หันบ่มีเด้อปู่เด้อสงสารโปรดภัยได้เมตตาเพิ่นนะ
อยากให้ท่านผู้ชมเนาะอืม
ให้เพิ่นกะหวังเพิงปู่ หวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะบ่มีที่จะเพิงแล้ว เด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินกัน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันของงวดวันที่สองนี่เด้อปู่เด้อเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งสองตัวก็ได้เด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่ให้ได้โชคได้ลาภดังๆปังๆ เฮงๆกันด้วยงวดนี้เด้อปู่เด้อ
สาธุ
อืม
ปู่เลารับรู้แล้ว
รับรู้แม่น
เขาศักดิ์สิทธิ์
อืม
บ่อยู่
ศักดิ์สิทธิ์
คุ้มหมดเลย
เบิ่งหันกำลัง จีผ้าช่องอำพ้นจะพาช่องพลเพิ่นให้คลายเครียดหน่อย อืมเบิ่งหันคลายเครียดบ่ออกเลย
เสียง
คือจังว่าไม่ละอาจจะเป็นข้างโคกก็ได้
เออมันเต้นตำถ้วยต้องแต่งต้องแต่ง
อาจอาจเพราะว่าข้างๆผมเนี่ยเหมือนมีเสียงขยับอะไรขยับอยู่เรื่อยๆ
คือแม่นข้างโคกติ
เหมือน
ขินข้างต้น
ห่วยพ่อ <laughs>
ก็อันเดียวกันนั่นแหละเออขี้ข้างท่านผู้ชมไอ้คางคกนะครับผมนะนั่นแหละประมาณนี้นะครับ
คือก็อยากให้เกียรติคางคกเนาะ
แมน
ถ้าขี้ข้างคากก็จักจั่งใดอยู่ท่านผู้ชม
อืม
เอา
ยังพอ เนี่ย
คือมาไกลแท้
อิหยัง
เออเบิ้งเบิ้งหันกับฟังนี่ได้แหละคนแต่คนเบิ้งหันฟังนี่
แต่ว่าน้าบ่เห็นกระบวยมันอยู่ไสน้องอาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับกล่องหาเบิ้งเอา
เอออะเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งแม่ เบิ้งหันกับฟังนี่เบิ้งหันกับฟังนี่ แล้วหมายความว่าจังไหน เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวขอให้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับกล้องไปดูว่า ยังมีขี้ข้างๆอยู่ไหม
อืม
นะครับ
ได้ได้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกัน นะครับท่านผู้ชมนะ
ไป
อ่ะกราบไหว้ขอ
เดี๋ยวพ่อจุดเลขธูปก่อน
นี่ก่อนเออกราบไหว้ขอกราบไหว้แล้วเออขอ เซียมซี่เพิ่น นะครับ เซียมซี ปู่ นะครับผม อืมแล้วก็
อ่ะ
อ่า อะไรนะ เซียมซีพอกับยังเซียมซี
เซียมซี่พ่อเขย่าเซียมซี่ก่อน
โอ้ยเห็นยังไม่ถือแล้วไอ้เมื่อล่ะ
งวดที่แล้วเซียมซี่เด้อท่านผู้ชม
งวดที่แล้วเซียมซีปู่นะเก้าเจ็ดเก้าหรือเก้าหนึ่งเก้าท่านผู้ชมได้ดูใช่ไหม
เก้าเจ็ดเก้า เต็มเต็มครับเต็มเต็ม
นะครับเต็มเต็มนะครับไป
ท่านผู้ชมดูคลิปย้อนหลังเลยครับสาธุเด้อปู่อีกเด้อ
อ้าว เบิ่งบัดนี้
นะครับ
เซียมซี่
อ้าว
อ่ะ
สาธุเด้อศาลปู่ตาเอ้ยบัดที่นี่สิเริ่มขอเป็นเซียมซี่หรือเรียกบัดที่นี่ เขย่าสามเทือ หนึ่งสองสามก็ให้ปู่จัดให้มา รางวัลใหญ่ ให้เพิ่นได้ โอ้ยปู่ ชื่อเสียงดังก้องทั่วประเทศ เด้อปู่เอ้ยจัดมาเด้อ
ครับเขาตรงๆแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะ
แมน
ตรงๆเลย
สาธุ
สาธุคืองวดที่แล้วเด้อปู่เด้อสาธุเด้ออ่ะพ่อ หึ
แล้ว
ไม่แรกท่านผู้ชม
หล่นแล้ว ได้มา
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับผมโอเคครับหมายเลขหมายเลขสาม
หมายเลขสามครับ
โอเคสามนะครับ
หมายเลขสามครับผมหมายแรก
ออกง่าย
ออกง่ายจ้ะพ่อ
ออกง่ายเถอะ พี่สังเกต
ครั้งที่สองครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับผมหมายที่สอง
เจ็ดครับผม เจ็ดครับ
สามเจ็ด
ไอ้หยังอะกวน นี่
เดี๋ยวเขย่าอีกเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
แปลกๆอืมมันมีอะไรแปลกๆมาเรื่อยดิ
เอาคือสิออกง่ายแต่พ่อ
ยอมรับ หาลังเทือเขย่าจน
ครั้งที่สามได้มาหมายเลข
ห้าครับ
ห้าครับผม
หมายเลขห้าครับหมายที่สาม
ห้าครับผม
สามเจ็ดห้า
ห้า สามเจ็ดห้าสามห้า
สามเจ็ดห้า
โอเคปู
เจ็ดสามเจ็ดห้า
นี่ละ
อืมกับศาล
ฝันดี
ดอนปู่ตาครับผม
ขอให้โชคลาภเด้อทุกคนเด้อปูขอให้
สาธุเด้ อ
มา
เอฟ ซี เป็นโชค
ฮะ
เดี๋ยวเก็บพ่อ
ดี
ของเลย เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูป
ครับ
นะครับ อ่าดูเลขธูปเสร็จนี่มีอะไรบ้าง
มีถูกจุดนะ
นี่ใช่ไหม โอเค
อ๋อฝาน้ำแดง
อ่า ฝาน้ำดงนะครับ
น้ำแดง
เออฝาน้ำแดง
ฝาน้ำแดง
มีว่าน้ำดงพ่อไปหาซื้อบ่มีเด้
นะครับ เอา ทำไมจะไม่มีน้ำดง
พ่อไปถามร้านเพิ่นว่าพ่อก็ว่าคือเธอนั่นล่ะ
ว่า
น้ำดงขวดหนึ่ง
อืม
ไม่มีจ้า
มีแต่น้ำแดง
เออ
เอา อยู่ร้านค้ามันน้ำแดงน้ำแดงอยู่ที่ไหนต้องอยู่น้ำดงดิ
พอเป็นดงเป็นปลา
เพราะมันอยู่ในดง
อื
โอ้
ฝา
ม
เอ้า
น้ำดง
มีเหตุผลมีเหตุผล
อ่ามีมีผลไหมมีผลไหม
ก็แสดงว่าร้านค้านี่อยู่กลางดง
แมนโมแมนร้านค้าก็อยู่ว่าน้ำแดงหน่อย
แม่
อ่ะพอพอน้ำแดงมาอยู่ในดง
เออ
ก็ฝาน้ำดงไง
อ่าโอเค
อ่าก็
อ่าโอเค
เป็นซับใหม่ก็ตามช่วงเป็นซับใหม่
แป๊บนึง เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน ได้มาหมายเลข ฝาน้ำแดงนะครับได้มาหมายเลข สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์
เอายังสิตรงแท้
ตรงไหมยัง
ศาลปู่พญาเต่าเด้
เดี๋ยวเตาอยู่เรียก
เออ
เอ้าเลข
เรียกประทัด
เลขประทัดอ่ะ
จอด
อุ้ยขนลุกทุกคน สามเก้าศูนย์โอ้โหเอ้ยสาธุ
คือสิตรงแท้
แล้วก็ ฝา ฝาน้ำเซอะ
เอ้า
เอ้ยฝาน้ำเปล่า พวกพี่ ฝาน้ำเปล่า
เดี๋ยวก่อน
อ่ะโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันก่อนเอาอะไร
ให้ให้แปลเป็นนะ น้ำซึ น้ำเสือบ่เคยได้ยิน แปลว่าไง
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
มุมเอาท่านผู้ชมรู้ไหมคำว่าน้ำเซอะ เอาถ้าถ้าคนอีสานจะรู้ น้ำเซอะ
น้ำน้ำเสือ
ผมพูดผิดฝาน้ำดื่มฝาน้ำเปล่าแหละ
แต่ว่าน้าเป็นคนภาคกลางเนี่ย
อืม
น้าอยู่บุรีรัมย์นะ
ได้มาหมายเลขสี่
บ่ฮู้จักกับว่าน้ำเสือบ่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อนักวนแป๊บนึงเด้อ
เบิ่งดีๆเด้อ
สี่สองกับสองเจ็ด ฝาน้ำเปล่า
สี่สองกับสองเจ็ดครับ
สี่สองกับสองเจ็ด
ฝาน้ำเปล่า
ขนลุกนี่ฝาน้ำแดง เฮ้ยขนลุกทุกคน
อืม
มา เดี๋ยวเนี่ยเสียงไม่เลยนะทุกคนพยายามออกออกห่างเลยคือเสียงไม่เลยนะ
น่าว่าเป็นข้างคก
เอางี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปกลับกล้องดูเลยผมขอกลับกล้องกัน
ได้เดี๋ยวมาเบิ่งกันท่านผู้ชม
จะดูเลยว่าอะไรคืออะไรมา
ไป
โอเคครับมา
ไปเดี๋ยวกลับ
ไม่เป็นไรคน
ไปท่านผู้ชม
ใช่ล่ะ
มัน
ที่บอกว่า มีเสียงใครๆมองนีไหม
ก็มองนี้แล้วต่างอยู่ว่างั้น
มันมีมีมีข้างโคกบ่นะกวนเฮ้ยมันนี่คือเปียกนะกวน
ทางนี้
เอาน้ำมาแต่ไสคือสิเหี่ยลง
ว่ามันตอนตอนน้องมาว่าบ่เห็นเนาะเรื่องไหนอาจจะเห็นอยู่
เปียกเอาเธอก็ยืนอยู่นี่เด้ล่ะ จังได
ไอ้ฟ้ายังนะกวน
บ่รู้
เฮ้ยนะกวนไม่เลขต้นนะกวน นะกวน
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวนะกวนเบิ่งเบิ่งกันนะ
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งเลขตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟก่อนไฟข่อยมันบ่ดีไหม ไปไปไป
แต่ว่ากระบวยก็บ่เปียกนะ
อ๋อเลขนะกวน เจ็ดสามสอง
อืม
เจ็ดสามสองครับผม ไทยแลนด์ปะดิ อืม
นะฮะ
เจ็ดสามสอง แต่จากที่หากระบวยไหมนะกวน
โอ้แม่นอีหลีท่านผู้ชมเจ็ดสามสอง
อืม เจ็ดสามสองครับท่านผู้ชม มาขอจะพายยางข้างหลัง
อืม เสียงอีหยังที่ว่าน้องอามได้ยินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวยิ่งแถวแถวนี่เลยหรือว่าข้างคกหรือเปล่าที่ ที่เคยเห็นหลายๆครั้งที่มากส่วนใหญ่ที่มีข้างคกใต้นี่นะ
แม่น
เออ
อืม เอ๊ใบกงใบกล้วยเพิ่นกำลังมาเซ่นไหว้กันอยู่เนาะ
นี่นะกวน นะกวนล่องล่องซ่องบางนี้ตะกี้ยังเคยเห็นเหล็กเด้
เบิ่งยาสูบ
แมนตะกี้เคยเห็นดีๆแต่คือพ่อตะกี้เขาเห็นนะพ่อนะ
อยู่แถวนี้
คือพ่อบ่เห็นอย่างเดียวออกพร้อมตะกี้
อืม
อืม
แสดงว่าเพิ่นเพิ่งมาเลี้ยง
นี่ครับท่านผู้ชม
เซ่นไหว้เนาะพ่อใหญ่เพิ่น
โอ้ยข่อยก็ขนลุกตะกวนน้ำจับกล้องไปน้ำขนลุกไปน้ำแหม่
บ่น้ำบ่เฮ็ดหยังดอกมาฮอดปึ๊บลมเย็นส่วยส่วยมา
เฮ้ย ปิดไฟเด้อปิดไฟเด้อ มันอย่าอย่าให้มันแจ้งหลายท่านผู้ชมเพราะว่าแบบเอาแล้วเขาส่องเบิ่งหาตรงนี้มันสิบ่ค่อยเห็นแหม
โอ้เคยเคยให้
อืม คือเฮาเฮาต้องไฟอ่อนๆจักหน่อยนึง
เคยให้สามตัวเด้
แม่นแม่น นี่ดิกระบวยนะกวนมันตรงนี้หรือเปล่า ฮะ
เคยให้สามตัว
เอ๊ะกระบวยมีใหญ่ๆเลย
ตามหลักกระกระบวยอยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนี่เด็กกระบวยนะกวนเออนี่นี่นะกวน กระบวยอยู่ฝั่งนี้ก็มีนี่เด็กกระบวยที่เขาเห็น
โอ้ไปอยู่ฟัง
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเด็กกระบวยกันนะที่เขาเห็นไหม
โอ้ท่านผู้ชม
นี่ที่ข่อยเห็นเป็นแปดเก้าศูนย์นี่
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
วันผมมาเบิ่งอยู่รุ่นพ่อนางกร
นี่
นี่
เห็น
เลขใบตองกล้วย
อีหยัง
น้องอามมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันนี้ก่อน
พ่อบ่เห็น
นี่ท่านผู้ชมที่เราเห็นเป็นแปดเก้าศูนย์น่ะ
นี่เด้พ่อนี่เด้
นี่คล้ายๆเป็นแปดเก้าศูนย์นี่แหละ
หก ตัวนี้อีหยังเลขสี่
อันอันนั้นสี่สี่
ตัว
อืม
โอ
นี้ล่ะพ่อ้
นี่ท่านผู้ชม
พ่อมันเบิ่งขามไปขามมาอยู่
นี่คล้ายๆเป็นแปดเก้าศูนย์
สี่
เหมือนเป็นสามนะ
หกสี่แปด
อืม อีหยัง
หกสี่แปดเลขใบตองกล้วย
ตัวไหน
หกสี่
ใส่อยู่นี่
น่าว่าแล้วเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นี่
ใส่อยู่นี่คือที่เห็น
แม่นอีหลีพ่อนี่
มันใบแห้งเลยนะกวน
แม่นใบแหงนี่ล่ะนี่
เพราะว่าหมองนี้เคย
ถึงว่าบ่มีเสียงหยังบ่แม่นปู่เราสิบอกเลขนี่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 
ใส่ โอ้ยเดี๋ยวกูเห็นอีหลี
เอาเบิ่ง แม่นอีหลีล่ะเบิ่งเอาเลยน้องอามเบิ่งเอาเลย
เออเห็นเห็น เฮ้ยเฮ้ยเอา ป๊าดเดี๋ยวกวน ท่านผู้ชมเห็นจริงๆนะครับผม แต่คุณหกสี่แปด
แม่น ชัดๆเลยท่านผู้ชม
มูเจ้าเห็นปะมูเจ้าเห็นปะ หกสี่แปด ตัวเบิ้งเอาเดี๋ยวก่อนนี่เบิ้งขาไข่หนึ่งเด้ นี่นี่หกนี่สี่นี่แปดหรือจะเป็นปิดไฟก่อนพอปิดไฟก่อน หรือจะเป็นหนึ่งสี่แปดหนึ่งหกแปดบนนะคนนี่นี่ตัวนี้เป็นหนึ่งได้นี่ ตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็นึ่งก็ได้ตัวน่ะ
ถ้าบ่หนึ่งกับแปดให้กัน
อืม
โอ้ยท่านผู้ชม
โอ้ปูแล้วให้แล้วท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม บ่แม่นนะควรสังเกตดีๆเด้อเลขใบตองนี่เคยเห็นมาเทียสองเทียนั่นพอนะ
มีหนึ่งมีหกมีสี่ อยู่หมองนี้ล่ะ
แล้วก็เข่าพร้อมนั่นนะควร
อืม
คือเลขแล้วเข่าพร้อมเด้ปูนี่แล้วโอกาสที่เขาเห็นใบตองนี่ยากนะพอเนาะ
เอ๊ะ
นั่นๆๆตกใจหมดโอ้ยเตะขู่อืม
เอ๊ะคือมีอันคือมีพวกเพิ่นเอาใบตองมาวางไว้ซื่อบ่
เอ๊ะแปลกเลยเนาะ
เพิ่นมาเลี้ยงปูอันเด้นี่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 
อ๋อมันเรียกของ
เออ
นี่
เมืองหมากผู้นี่
เออเออ
หมากผู้ปูนยาเพิ่นนี่เห็นไหมเพิ่นมาเลี้ยงเห็นไหมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
เออคือคือผู้เฒ่าผู้แก่คนที่เป็นปัจจุบันหมู่บ้านนี้นะเพิ่นมาเลี้ยงปูแต่ว่าเห็นตรงเลขมองนี้ท่านผู้ชมเอ้ยหมู่เจ้าบ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งมองนี้คล้ายๆเป็นแปดหรือหนึ่งเบิ่งมองนี้คล้ายๆเป็นสี่เป็นแปดตรงนี้เบิ่งเป็นหกบัดที่นี่เอาละงานนี่บ่หมู่เจ้าที่นี่อึดตึงบ่มีงานบ่โอ้บ่ทีหึ
ฮะกับแก้วห้องนี้แล้ว
ควรกับแก้ว
สามสี่
อืมฮึนั่นนะควรคิดไปแล้วนะควรเห็นปะ
เสียงอิหยังก่อน
ได้ได้ยินคักๆเลยนะควรอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมโอเคนะครับผมนะตามนั้นนะมานะควรเห็นเหล็กกระบวยแล้วกระบวยอยู่ทางหมองเกาอยู่อยู่หมองเกาเลย
เอาอยู่ข้างล่างบ่
แมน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 
อ๋อเลขกระบวย
อยู่หมองเกา
แต่ว่างวด
ตรงนี้เหมือนมันคล้ายๆเป็นเป็นปีกๆนะท่านผู้ชมเห็นเป็นเจ็ดสามสองตรงเนี้ย
ไปเบิ่ง
เนี่ยเห็นไหม
งวดที่แล้วได้เบิ่งอยู่
งวดที่แล้วได้เบิ่งอยู่
อืมนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวค่อยมาดูเลขทูบกันนะครับเออเบิ้งเลขทูบเบิ้งถ้วยต่างๆมันมียังบ่
อ๋อ อ๋อนี่งวดที่แล้วครับท่านผู้ชม
นี่ยังไม่หนีบ่
เห็นเป็นแปดเก้าศูนย์ครับแปดเก้าศูนย์
เออนี่นี่ถ้วยนี่ก็มีท่านผู้ชม นี่นี่อืมถ้วยนี้ก็มีครับผมท่านผู้ชม
แปดเก้าศูนย์
นี่
อืม
นักวาน
ทั้งหน้า
มาหนีเลย
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาหนีเลยนักวานพ่อเว้ยเฮ้อ
โอ้ของแท้เลยบัดนี้
ขอโทษทีหลุดปากไปนิดนึงอืม
นั่นละมองพ่อว่าดูดูดู
บ่ได้ดังเองแท้ละ
มองเก่าเลยน่ะ
ปูเพิ่นทักเฮาแล้ว
อืม
ดังอยู่มองหันละพ่อว่าสิไปเรา
เดี๋ยว
ไปจ้านน่ะ
หันมาหมุนอีกข้าวหนึ่งพ่อเลขทูบทำไมมันหันกิริวอย่างเงี้ย
นั่น
จับทูบมาดิ
โอ้เลขธูปเลขธูปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันที่ริ้ว
เบียงเบียงมาเบียงเบียงมาดูด้วยเลขทูบก่อนเบียงเบียงมาเบียงเบียงมานักคนใจใจดีๆนะ
โอ้เฮ้ย
อ้าวเห็นแล้วครับผมห้าห้าเก้าครับผม
เลขธูปใหม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
คัน คันมือยางแห้งเลยว่ะห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้าครับ
เอาเด้อปูเอ้ย
ห้าห้าเก้าครับผมท่านผู้ชมนะควรเสียงมากเลยนะควร
อืม
ห้าห้าเก้านะครับผมนะ
สองพฤษภาหกห้านี่เนาะท่านผู้ชม
เมียนครับผมอ้าวโอเคครับผมนะครับโอเคนะที่เห็นนะอ่ะนี่นะควรเบิ้งจะเพิ่งไปเถอะ นี่
ไอ้ถือกี่
เอาถ้วยแก้ว
เบิ่งหันจับมา อยู่กับถ้วยนั่นตรงกับถ้วยมังหันนี่เลยจับถ้วยนี้มาก่อน
เกี๊ยวถ้วยเกี๊ยวหน่อย
ห้วย
มาก่อนว่า
ถ้วยน้ำ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้พ้อถ้วยแก้วถ้วย
อืม
ถ้วยน้ำ
แก้วเลยท่านผู้
อืม
ถ้วยน้ำจิ้ม
ชม ตัวน้ำจิ้ม
อืม
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดีไฟลงเลยนะ
โอ้ยให้เพิ่นเบิ่งเอา พอเบิ่งเบิ่ง
เอาตรงเด้อ มีหนึ่ง หนึ่งนี่คืออาจจะเป็นผักละเบิ่งส่งแล้ว มีหนึ่งมีเก้ามีสามมีศูนย์นะกวน
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เดี๋ยวนี้ ถ้าเห็นเลขตัวนี้คืออามคิดพอ
เอ้า เก้าสามศูนย์
คิดพอได หัวคิดพอเรื่องหยัง หางประทัด ปู่พญาเต่า
เอาเลขอิหยังก็ติดตรงกับปู่พญาเต่าแท้
นี่ล่ะ โอ้เราทำคนลุกเลยนะกวน ตัวเบิ้งเบิ้งมันนี่เป็นเป็นหนึ่งกันปะ
แม่น
เป็นหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งมีเก้ามีสามมีศูนย์ ตัวนี้คนลุกจังแห้งเลยนะกวน
อืม
นะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม นั่นอีกแล้ว
หึ
เทียน
ที่หันไปบ่นอกอุบัติเหตุที่หันไปบ่นอกอุบัติเหตุนี่ อืม
หลายเที่ยวเลยน้องอาม
มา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 คนพอแล้วพอเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลย
ไปไว้ก่อนเด้อท่านผู้ชม
ไวไวไวเข้ามาไวเข้า อืมมีมีถ้วยอื่นมีบ่ล่ะ ถ้วยอื่นมีไหมผมมีนะคน ไม่มีครับผม มีบ่
นี่แต่ว่าเป็นถ้วยหยังละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกันนะทุกคน
บ่รู้ มันจะว่าเป็น
ใช้ถ้วยยัง
นี่
ถ้วยหยังเนี่ย
อ๋อนี่ก็ถ้วยแก้วคือ
ถ้วยแก้วกันแต่บ่มีหยัง
โอ้อันนี้แก้วโอ
กันแก้วบ่มีหยัง้ นะครับ อันนี้มีหยังวะเอ้าแต่คนใส่เทียนไม่อยู่แต่คนใส่เทียนมีแต่คน
อ้าวว่าสิถามหาเลขใส่เทียนอยู่
โอ้นั่น
มีใส่เทียนอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าใส่เทียนอยู่ใส่ล่ะเอานี่เห็นแล้วเห็นแล้วนะคนเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าว
หก
เดี๋ยวเอาเอาไฟของคือกับพริบบางทีเอาทุกคนไฟอ้ำกับพริบเอง
เนี่ย
คือเด็กหกมันขึ้นไหม
มีบ่ล่ะทุกคนมีบ่
นั่นน่ะ
ใส่อยู่ใส่อยู่นี่อย่าเพิ่งเนี่ย
โอ้แต่แต่แต่ว่าเที่ยวนี้มดมดแดงคาบไปห่างกัน
ทางสร้าง
อุ๊บ
โอ้ห้อม
เห็นเลขสามตัว
ใส่อยู่ใส่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้บังอันนี้บังอันนี้บังไว้อันนี้บังไว้อุ้ยโอ้กัน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่นี่นี่เอาออกบ้างน้องอาม
ตัวนั้นเด็กหกมั่งพอเห็น
อุ้ยท่านผู้ชมดูระยะสูงนะมุมสูงมุมสูงนะครับมุมสูงเอา มีศูนย์มีหกมีสาม
หก สาม ศูนย์หกสาม
อย่าลืมนะหกกับเก้าตัวเดียวกัน นานบนหัวข่อยครับบนหัวข่อยครับผม
ศูนย์หกสามท่านผู้ชมศูนย์หก
บนหัวข่อยครับ บนหัวเลย อีพออีแม่เอ๋ยโอ้มัน
ศูนย์หกสามท่านผู้ชม
บ่เอออีอีพออีพออยู่นี่แล้วอีพออยู่นี่แล้ว
เพิ่นหาแม่
เออเออเออหาแม่นะครับ
เสียงอีหยังเสียงอีหยัง
โอ้ย นี่นะท่านผู้ชมนะโอเคนะ หายใจขนาดแล้วบอกดิทุกคนหายใจขนาดเลย
โอ้ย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 
เฮ้ย ท่านผู้ชมโอเคนะ ทุกคนเฝ้าครับตัว
เพิ่นสิให้แล้ว
ไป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 
เพิ่นให้แล้วมั้ง
เฝ้าครับตัวไฟครับตัว
สงสัยเพิ่นให้แน่นอนล่ะ
เฝ้าครับทุกคนโอเคท่านผู้ชมผมขอกลับครับผมขอกลับโอเคไปไปไป
น้องอาร์ม
เดี๋ยว เฮ้ย
มาลากันดิ ลาปู่ดีกว่าอู้ท่านผู้ชม
ขนลุกทุกคน ขนลุก
พ้ออิหยังหลายอย่างเลยท่านผู้ชมมื้อนี้
มองมองเบิ้งเลขเช่นติ่งบนหัว
เอาเหล็กใส่เทียน
มีศูนย์มีหกมีสามอย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน
พอตะเบิงปึ๊บดังปึ้งเลย
คนลุกคนคนลุกคนเองเลย
โอ้ขนลุกอีหลีพ่ออยู่ดีมีลมมา
แสดงว่าเพิ่น แสดงว่าโลก เพิ่นก็เบิ่งให้ เป็นจั่งใด
มาท่านผู้ชม
แปลกอยู่เดะ
นะครับขอกลับนะครับผมนะกับศาลดอนปูตาณที่อยู่ตรงนี้
ครับ โอ้มื้อนี้คักอยู่ เพิ่นแฮงอยู่ครับท่านผู้ชม ของจริงเลย ตกใจเลยนี่พ่อตกใจเลย
เอาเรื่องเลย เงียบเงียบจนพวกมึงสิเงียบบางไหนแล้ว
มันเงียบแฮง
แต่ผมมีเสียงไอ้ไอ้กระจกกระจนในห้องนะเลี้ยวเลย เงียบเงียบมิดจริงๆเลย
อื ม
นะครับท่านผู้ชมนะเอาแค่นี้ครับเดี๋ยวผมนะอย่าลืม
อืม ครับ
แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์
เอาเรื่องปูอันนี้ปูกดไลค์แล้วบัดนี้ เอาเด้อปู
ไปไปไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดอะมงพล
เอ้ย เอ้ย
Channel นะครับ ขอคนหนึ่งยอดไลค์นะครับ
เออ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยท่านผู้ชมเด้อ
นะครับสำหรับแค่นี้
ครับ
มีเพียงเท่านี้แหละ
ไป
เดี๋ยวนี้นี่
ไปปอไป
ยืนได้อยู่ขาข่อยสั้น
ขนลุกไปหมดเลยท่านผู้ชมขนลุกเลย
นะครับ อืม ขาข่อยสั้น
ขนลุกเลย
นะครับเดี๋ยวขาเอาแค่นี้ท่านผู้ชมนะ
โชคดีเด้อท่านผู้ชมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันสำหรับวันนี้
ครับ
อยู่บ่ได้ละ
หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า
โชคดีทุกท่านเด้อสาธ
จะไปไหนไหุนสวัสดีครับผม
ปูเอ้ย ไล่เราบ่ปูกดไล่เรา
ไปบ่เป็นแล้วทุกคนไปบ่เป็นแล้ว
ไปไปน้องอาร์มไป
เออไปไปแล้วไปไปแล้ว
โอ้
มาโอเคครับผม
ไปไปไป ท่านผู้ชมไป
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม